ดูดวงชาวราศีตุลราศีตุล ครับราศีตุลตกตำแหน่งอะไรขอดูก่อน ตกตำแหน่งนี่มีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวครับทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนดังเข้ามาประเดประดัง ครับผมหมอซันได้นี่มาตะกรุดสาริกายังไม่หมด อยู่ตรงนี้ใครอยากได้บ้าง ตะกรุดสาริกาได้มาใกล้หมดแล้วมีอยู่เท่านี้ ครับผมตะกรุดสาริกา นะครับได้เพิ่มมาอีกสองอัน ครับผมตะกรุดสาริกา นะครับผม หนึ่งพัน บาทนะครับติดต่อหนุ่มรักหนุ่มหลงสาวรักสาวหลงหนุ่มผู้ใหญ่รักก็หลงพากันโสมนัส นะครับผมแต่เอาไปต้องพูดเพราะนะไม่ใช่วาจาพิกลพิการพูดไปมั่วซั่ว ก็คงจะมีคนรักไม่มีนะพูดจาเพราะนะผมลูกค้ามาซื้อก็ค้าขา ขายไปด้วยพูดคุยไปด้วยนะครับแม่ค้า นะครับผมรับรองได้เลยขายดีขายดีนะครับผมนะครับ ดอกเล็กๆเนี่ยนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะเพราะทำไมถึงแพงเพราะมันปีเก่าหายากนะปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ครับผมถ้าถามแพงไหมมันก็ไม่แพงเนาะ ท่านดูสิปีเก่าอันนี้หายากไหมล่ะ ครับผมของแท้นะครับ ครับสองสี่เก้าศูนย์ นะครับผมหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นะครับผมทักไลน์มา sunny สี่สองแปดเก้า ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนา ครับผมจัดหนักจะเต็มเปิดไพ่มาเป็นตำแหน่งอะไรตำแหน่งชาลอตครับผมมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าออกรถใหม่ป้ายแดง เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะร่ำรวยพลิกจากร้ายกลายเป็นดี นะครับผมโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น ครับผมในโชคชะตาครับผมปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าให้ท่านค่อยๆเก็บเกี่ยวผลผลิต ครับผมก็ค่อยไปไปเรื่อยๆกับชีวิตอะไม่ต้องรีบร้อนนะครับผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับผมในโชคชะตา สองถ้วยทองมันเกิดขึ้นแปลว่าเพื่อนรักเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา นะครับฟ้าผ่าเดอะทาวเวอร์ เปี้ยง ครับ เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานครับผมถ้าสิ่งชั่วร้ายออกมานะครับสิ่งอมงคลต้องไล่มันไปก่อนนะเนี่ยอันนี้มีดหมอ มีพลังนะอันนี้อันนี้หมอซันเอาไว้ใช้ ครับผมไล่มันออกไป นะผมไม่ไล่ไม่ได้อย่าดวงปิด นะครับผมดวงชิงไหวชิงพริบเกณฑ์ชะตาการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย อยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวโลกนี้มันโหดร้าย นะครับผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนะครับผมถ้าไม่มีถ้านอยอ่ะนอยทำยังไงหมอซันก็จะใช้อย่างเนี้ย หนุมาน หนุมานแปดก่อน นะครับผมแปดก่อนนะครับพระพิฆเนศก็มีมาเหมือนกันปางนี้เหมือนกันนะครับผมปางอ่าสิบหกก่อนของพระพิฆเนศอันนี้แปดก่อน นะครับผมแปดก่อนก็คือได้ทุกด้านอ่ะไว้สู้กับศัตรูท่านก็ต้องมันมีอะไรหลายอย่าง มนมันมีหลายแบบนะไม่ใช่แบบเจอแบบแบบเดียวนะมันอาจจะมีแบบมึนหัวอะไรเงี้ยมนแบบมึนทั้งวันไม่ต้องทำมาหากินง่วงนอนทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นมันเป็นอย่างนั้นไอ้ไอ้เรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆท่านก็ต้องรู้รู้หลบรู้หลีกรู้ใช้ให้เป็น นะผมท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบได้ได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพ พ่อค้าแม่ค้าตำรวจทหารนักแสดงนักร้องนะผมนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเกิดความตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน ท่านใดจะดูดวงกับหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองเก้าหนึ่งคำถามสองร้อยบาท ส่งคลิปให้นะครับสองร้อยบาทเท่านั้นครับส่งคลิปให้นะจ๊ะท่านดูคนเดียวรู้คนเดียว นะครับผมครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองเก้าหรือสแกนโค้ดตรงนี้นะนะครับผมท้ายคลิปเราฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆครับสวัสดีครับ
ดวงชะตาชาวราศีตุลประจำเดือนนี้ เดือนนี้เปรียบเสมือนช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญสำหรับชาวราศีตุล เป็นเหมือนการก้าวข้ามจากบทเก่าสู่บทใหม่ของชีวิต พลังงานจากท้องฟ้าส่งผลให้คุณรู้สึกถึงความกระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่เหมาะสมอีกต่อไปในชีวิต แต่ขณะเดียวกันก็ยังคงมีความระมัดระวังซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของคุณอยู่ไม่น้อย ด้านการงาน ก้าวกระโดดที่ต้องใช้ทั้งสติและปัญญา การงานในเดือนนี้เปรียบเสมือนการเดินบนสะพานแขวนที่โยกไหว คุณจะต้องรักษาสมดุลระหว่างความมั่นใจในตนเอง กับการรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น ช่วงต้นเดือนจะมีโอกาสสำคัญเข้ามาหา อาจเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่ท้าทาย หรือการเสนอให้รับผิดชอบงานที่สำคัญกว่าเดิม ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานในแผนกการตลาด อาจได้รับมอบหมายให้วางแผนแคมเปญสำคัญสำหรับต้นปีหน้า หรือหากคุณเป็นครู อาจได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ สิ่งที่ต้องระวังคือการตัดสินใจเร็วเกินไปโดยไม่ได้พิจารณารายละเอียดอย่างรอบคอบ ราศีตุลซึ่งโดยปกติแล้วชอบชั่งน้ำหนักทุกอย่างอย่างละเอียด อาจพบว่าตัวเองรู้สึกถูกกดดันให้ตอบตกลง หรือปฏิเสธข้อเสนอต่างๆ อย่างรวดเร็ว ลองจินตนาการว่าคุณเป็นนักออกแบบกราฟิก ที่มีลูกค้ารายใหม่เสนอโปรเจกต์ใหญ่ แต่ระยะเวลาทำงานสั้นมาก คุณต้องชั่งน้ำหนักระหว่างรายได้ที่เพิ่มขึ้น กับคุณภาพงานและสุขภาพจิตของคุณเอง ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานจะมีบทบาทสำคัญ อาจเกิดความเข้าใจผิดหรือความขัดแย้งเล็กน้อยเกี่ยวกับการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ สมมติว่าคุณทำงานในทีมขาย อาจมีเพื่อนร่วมงานคิดว่าคุณได้รับลูกค้าที่ดีกว่า หรือได้รับการสนับสนุนมากกว่า การสื่อสารที่ชัดเจนและตรงไปตรงมาจะเป็นกุญแจสำคัญในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ อย่ากลัวที่จะชี้แจงหรืออธิบายเหตุผลของคุณอย่างนุ่มนวลแต่มั่นคง สำหรับชาวราศีตุลที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือฟรีแลนซ์ เดือนนี้เป็นช่วงที่ต้องคิดเชิงยุทธศาสตร์มากขึ้น คุณอาจต้องตัดสินใจว่าจะขยายธุรกิจหรือรักษาเสถียรภาพไว้ก่อน ตัวอย่างเช่น หากคุณเปิดร้านกาแฟเล็กๆ อาจมีโอกาสเปิดสาขาที่ สอง แต่ต้องพิจารณาว่าพร้อมทั้งด้านการเงินและการจัดการหรือไม่ การปรึกษากับที่ปรึกษา หรือคนที่มีประสบการณ์จะช่วยให้มองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น ปลายเดือนจะมีพลังงานที่ดีสำหรับการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ และการแสดงความสามารถของคุณ หากมีการประชุมสำคัญหรือการนำเสนอผลงาน นี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสม ความสามารถในการสื่อสารและนำเสนอที่เป็นเอกลักษณ์ของราศีตุลจะเปล่งประกายได้เต็มที่ ด้านการเงิน การบริหารจัดการที่ต้องใช้ดุลพินิจ การเงินในเดือนนี้เปรียบเสมือนการขี่จักรยานขึ้นเขา บางช่วงต้องออกแรงมาก บางช่วงได้พักหายใจเล็กน้อย รายรับโดยรวมอยู่ในระดับคงที่หรือเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่รายจ่ายอาจมีแนวโน้มสูงขึ้นโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนที่มีเทศกาลและการเฉลิมฉลองต่างๆ ช่วงต้นเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา อาจเป็นการซ่อมแซมบ้านหรือรถยนต์ การเปลี่ยนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ชำรุด หรือค่ารักษาพยาบาลที่ไม่ได้วางแผนไว้ ตัวอย่างเช่น คอมพิวเตอร์ที่ใช้ทำงานอาจเสียกระทันหัน และคุณต้องซื้อเครื่องใหม่หรือซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน หรือเครื่องอัดอากาศที่บ้านอาจต้องการการบำรุงรักษาพิเศษ การมีเงินสำรองไว้สำหรับเหตุฉุกเฉิน จะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้โดยไม่ต้องกังวล ความท้าทายอีกประการหนึ่งคือการต้านทานการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิงและความสุขส่วนตัว ราศีตุลมักชอบสิ่งที่สวยงามและมีคุณภาพ ในเดือนนี้คุณอาจถูกล่อลวงให้ซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมที่ลดราคา อุปกรณ์ตรวจสออมบ้านที่ดูทันสมัย หรืองานศิลปะที่ชอบมานาน ก่อนตัดสินใจซื้อ ควรถามตัวเองว่า ฉันต้องการสิ่งนี้จริงหรือ แค่อยากได้ และการซื้อนี้จะส่งผลกระทบต่อการเงินระยะยาวของฉันอย่างไร โอกาสทางการเงินจะปรากฏในช่วงกลางเดือน อาจเป็นการได้รับโบนัสจากงาน เงินปันผลจากการลงทุน หรือรายได้เสริมจากโปรเจกต์พิเศษ สำหรับคนที่ทำงานขายหรือมีรายได้แบบคอมมิชชั่น ยอดขายอาจพุ่งขึ้นในช่วงนี้เนื่องจากเป็นช่วงเทศกาล ตัวอย่างเช่น หากคุณขายประกันภัย ลูกค้าหลายรายอาจต้องการทำประกันใหม่ก่อนสิ้นปี หรือหากคุณขายสินค้าออนไลน์ ยอดสั่งซื้ออาจเพิ่มขึ้นเนื่องจากเป็นช่วงให้ของขวัญปีใหม่ การลงทุนในเดือนนี้ต้องใช้ความรอบคอบเป็นพิเศษ หากคุณกำลังพิจารณาลงทุนในหุ้น กองทุนหรือคริปโตเคอเรนซี ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด และไม่ควรลงทุนเกินกว่าที่คุณพร้อมจะเสีย การปรึกษากับที่ปรึกษาทางการเงิน หรือคนที่มีความรู้ในด้านนี้จะเป็นประโยชน์ อย่าตัดสินใจลงทุนเพียงเพราะเห็นคนอื่นทำแล้วได้กำไร หรือเพราะรู้สึกกลัวพลาดโอกาส การวางแผนการเงินระยะยาวควรได้รับความสนใจในช่วงปลายเดือน นี่คือช่วงเวลาที่ดีในการทบทวนงบประมาณประจำปีที่ผ่านมา และวางแผนสำหรับปีหน้า ลองนั่งจดบันทึกรายรับรายจ่ายของคุณตลอดปีที่ผ่านมา ดูว่าส่วนไหนที่คุณใช้จ่ายมากเกินไป และควรจะปรับลดลงในปีหน้า ส่วนไหนที่ควรจะเพิ่มการลงทุน เช่น การศึกษา หรือการดูแลสุขภาพ ด้านความรัก บทพิสูจน์ของความจริงใจและความเข้าใจ สำหรับชาวราศีตุลที่มีคู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องใช้ทั้งความเข้าใจและความอดทน ความสัมพันธ์จะถูกทดสอบด้วยสถานการณ์ต่างๆ ที่ต้องการการสื่อสารที่ลึกซึ้งกว่าปกติ ช่วงต้นเดือนอาจมีความเครียดเพิ่มขึ้นเนื่องจากภาระงาน หรือความรับผิดชอบที่หนักขึ้นของทั้งสองฝ่ายทำให้เวลาที่มีให้กันลดน้อยลง ตัวอย่างเช่น หากคุณกับคู่ครองทั้งสองคนทำงานหนัก คุณอาจพบว่าการกลับถึงบ้านก็เหนื่อยเกินกว่าจะนั่งคุยกันอย่างจริงจัง หรือในวันหยุดที่ควรจะอยู่ด้วยกัน กลับต้องแยกย้ายกันทำธุระส่วนตัวหรือพบปะเพื่อนฝูง สิ่งสำคัญคือต้องหาเวลาคุณภาพมาให้กัน แม้จะเพียงครึ่งชั่วโมงในการทานอาหารเย็นด้วยกันโดยไม่มีโทรศัพท์มารบกวน หรือเดินเล่นในสวนสาธารณะช่วงเย็นวันสุดสัปดาห์ ประเด็นเรื่องการเงินอาจกลายเป็นหัวข้อที่ต้องคุยกันในเดือนนี้ โดยเฉพาะเมื่อเข้าใกล้เทศกาล คู่ครองอาจมีมุมมองที่แตกต่างกันในเรื่องการใช้จ่าย คนหนึ่งอาจคิดว่าควรจะมอบของขวัญที่มีค่าให้กับครอบครัวและเพื่อนฝูง ในขณะที่อีกคนอาจคิดว่าควรจะประหยัดเพื่อวางแผนระยะยาว การนั่งคุยกันอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับงบประมาณและความคาดหวัง จะช่วยป้องกันความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นได้ ช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการแสดงความรักและความห่วงใยต่อกันในรูปแบบใหม่ๆ แทนที่จะทำสิ่งที่เคยทำซ้ำๆ ลองคิดหาวิธีที่จะแปลกใหม่ อาจเป็นการทำอาหารมื้อพิเศษที่บ้านแทนการไปร้านอาหาร การเขียนจดหมายบอกรักด้วยลายมือแทนการส่งข้อความ หรือการวางแผนทริปสุดสัปดาห์เล็กๆ ไปที่ที่ทั้งสองยังไม่เคยไป ความคิดริเริ่มเหล่านี้จะช่วยเติมความสดใสให้กับความสัมพันธ์ สำหรับชาวราศีตุลที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้มีโอกาสพบเจอคนใหม่ๆ สูงกว่าเดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะในกิจกรรมทางสังคม งานเลี้ยง หรือการพบปะกลุ่มเพื่อน อาจมีคนที่น่าสนใจเข้ามาในชีวิต และบุคคลนั้นอาจเป็นคนที่มีความคิด หรือมุมมองที่แตกต่างจากที่คุณเคยคุ้นเคย ตัวอย่างเช่น คุณอาจพบใครสักคนในงานปาร์ตี้ปีใหม่ของบริษัท หรือในงานรวมญาติช่วงเทศกาล บุคคลนั้นอาจไม่ใช่แบบที่คุณมักจะสนใจในตอนแรก อาจเป็นคนที่ดูเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์ในการสื่อสาร หรืออาจเป็นคนที่มีความหลงใหลในสิ่งที่ทำจนทำให้คุณรู้สึกประทับใจ สิ่งสำคัญคือต้องเปิดใจ และไม่ตัดสินคนจากภาพลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว สำหรับคนโสดที่กำลังใช้แอปหาคู่ หรือพบปะผ่านโซเชียลมีเดีย ความจริงใจในการนำเสนอตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อย่าพยายามแสดงเป็นคนอื่น หรือตกแต่งความจริงเพื่อให้ดูดีในสายตาคนอื่น คนที่เหมาะสมกับคุณจริง ๆ จะชื่นชอบในตัวตนที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่เวอร์ชันที่ปรับแต่งให้ดูสมบูรณ์แบบ ช่วงปลายเดือนอาจมีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นไปสู่ระดับที่ลึกซึ้งขึ้นได้ หากคุณกำลังทำความรู้จักกับใครสักคน นี่อาจเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการพูดคุยเกี่ยวกับเป้าหมายในชีวิต ความคาดหวังในความสัมพันธ์ และสิ่งที่สำคัญสำหรับทั้งสองฝ่าย การสื่อสารที่เปิดเผยตั้งแต่เนิ่นๆ จะช่วยสร้างรากฐานที่แข็งแรงสำหรับความสัมพันธ์ในอนาคต โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีตุลต้องใช้ทักษะความสมดุลซึ่งเป็นจุดเด่นของราศีนี้อย่างเต็มที่ ทั้งในการงาน การเงิน และความรัก ความท้าทายที่เข้ามาไม่ใช่ทำเพื่อทำลาย แต่เพื่อทำให้คุณเติบโตและเข้าใจตัวเองมากขึ้น การรักษาความสงบนิ่งภายใน และการตัดสินใจด้วยสติปัญญา จะนำพาคุณผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่น และเข้าสู่ปีใหม่ด้วยความพร้อมและความมั่นใจที่เพิ่มพูนขึ้น